คือมื้อแรกของวันเนี่ยควรจะจัดโปรตีนให้เยอะกว่ามื้ออื่นๆ เพราะว่าโปรตีนเนี่ยมันเป็นตัวที่จะทำให้ร่างกายใช้พลังงานในการเผาผลาญเยอะมากกว่าคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ fat ด้วยจ้ะ หลายคนอาจจะเข้าใจว่า fat หรือไขมันเนี่ยมันให้พลังงานกับร่างกายเยอะ มันต้องใช้พลังงานในการเผาผลาญมากแน่ๆเลย ไม่ใช่นะ โปรตีนใช้พลังงานในการเผาผลาญมากกว่า fat แต่ fat มันอยู่ได้นานนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของนิสัยง่ายๆนะที่เราปรับตอนเช้าอ่ะแล้วมันจะทำให้น้ำหนักเราไม่ขึ้นแล้วก็ลดน้ำหนักได้ด้วยนะ เรื่องนี้ก็คือการที่เราจะลดน้ำหนักได้เนี่ยมันประกอบไปด้วยหลายเรื่องข้อแรกก่อนเลยนะคะ ตื่นเช้ามาปกติแล้วคืออย่างนี้หมอจะไม่ได้เชียร์ให้พวกเราอ่ะไม่ได้ชั่งน้ำหนักบ่อยๆต้องบอกแบบนี้ก่อนหลักการคือมันจะทำให้เราไม่เครียดตอนช่วงเช้าๆถ้าเกิดวันนี้เราปรับเรื่องของ mindset เป็น healthy first ทำให้แบบ maintain ระดับน้ำหนักไม่ให้ over เกินไปเป็นเหมือนการเฝ้าระวังอะนะโดยที่เราอ่ะก็ไม่ได้แบบมากดดันตัวเอง การที่เราจะชั่งน้ำหนักตอนเช้า มันก็เป็นการ remind ตัวเราเองว่าเราอ่ะมีสุขภาพที่ดีนะก็เป็นหนึ่ง habit ที่จะช่วยทำให้น้ำหนักเราอ่ะมันไม่ over จนเกินไป หมายถึงว่าเราอ่ะสนใจดูแลตัวเอง ข้อที่2เนี่ยอันนี้ง่ายสุดเราเคยบอกไปหลายทีแล้วด้วย ก็คือดื่มน้ำตอนเช้า ตื่นมาปุ๊บดื่มน้ำเลยการดื่มน้ำตอนเช้าช่วยได้หลายสิ่งอย่างมากนะคะ ช่วยลดน้ำหนักอย่างแท้ทรู เวลาที่เราดื่มน้ำสัก 2 แก้ว น้ำเปล่าธรรมดาเนี่ยนะ ตัวเนี้ยมันจะช่วยทำให้เรารู้สึกอิ่มนะ แล้วก็ความอยากกิน carb มันจะลดลง เวลาที่เราอยากกิน carb หลาย ๆ คนชอบติดขนมของหวานอย่างนี้ใช่ไหมการดื่มน้ำเปล่าตอนเช้านี่จะช่วยได้เยอะมาก จะช่วยทำให้อาการอยากกินหวานมันลดลง แล้วก็เวลาที่เรากินอาหารมันก็จะไปช่วยในเรื่องของกระบวนการเผาผลาญได้มากขึ้น อันนี้คือประโยชน์ของการดื่มน้ำเปล่า ตื่นมาตอนเช้าก็ดื่มน้ำเปล่า 2 แก้วเลย น้ำธรรมดาหรือน้ำอุ่นก็ได้นะคะ หรือถ้าจะให้ดีกว่านั้นไปอีก หมายความว่ามีมะนาวอยู่ในตู้เย็น <laughs> บีบมะนาวลงไปสักเสี้ยว เอาให้แบบน้ำเปล่าแบบมันเปรี้ยวๆนิดๆมีกลิ่นน้ำมะนาวหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะทำให้เรารู้สึกสดชื่น กระปรี้กระเปร่าตอนเช้านะ แล้วก็วิตามินซีที่ได้จากมะนาวเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กับร่างกายด้วยใช่ไหมไม่หลุด fast อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเราใช้แค่เสี้ยวเดียว แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมะนาวเนี่ยนะมันเป็นกรดก็จริงแต่มันเป็น alkaline forming food ก็คือเวลาที่เรากินเข้าไปปุ๊บ มันจะทำให้เลือดในร่างกายเราอ่ะ buffer ไปทางเบสหรือด่างนิดนิด pH ของเลือดเนี่ยมัน vary นะอยู่ในช่วงมันจะอยู่ช่วง gap ช่วงนึงแคบๆนะคะแต่เวลาที่เรากินน้ำมะนาว มันจะทำให้ pH เหวี่ยงไปทางเบสหน่อยๆ มีผลในเรื่องของการกระตุ้นแบบพวกภูมิคุ้มกันป้องกันในเรื่องโรคความเสื่อมต่างๆ ได้ด้วย เพราะฉะนั้นก็คือตื่นเช้ามาปุ๊บก็ดื่มเลยนะ มันจะช่วยทำให้น้ำหนักของเราเนี่ยมันไม่ขึ้นได้ แล้วก็ได้ประโยชน์อย่างอื่นด้วยถ้าเกิดเราบีบมะนาวไปนิดนึง ข้อ3มาข้อ 3 ให้ไปออกกำลังกายช่วง fast ตอนเช้า มันจะทำให้ร่างกายเราอ่ะมัน burn มากขึ้น แล้วก็ช่วยทำให้ไขมันอ่ะถูกดึงออกมาใช้ได้มากขึ้นกว่าปกติ ในช่วงที่แบบระหว่างกินข้าวเสร็จแล้วค่อยไปออกกำลังกาย หรืออย่างหลายๆคนอ่ะชอบถามว่าตื่นเช้ามากินกล้วยสักลูกก่อนไปออกกำลังกายได้ไหมคำตอบเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นอกจากบอกว่าได้ค่ะ แต่ถ้าเราไม่กินกล้วยไปหรือเราไม่กินนมนะ เรากินแต่น้ำตื่นมาปุ๊บกินน้ำ2แก้วใช่ป่ะมัน burn มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เข้าใจไหมมาข้อ 4 มื้อแรกหลังจากที่เรา fast มาทั้งวันแล้วให้กินแบบนี้ ถ้าเราอยากจะ burn มากขึ้นไปอีกก็คือ ให้จัดเต็มโปรตีนตั้งแต่มื้อแรกไปเลยจัดเต็มโปรตีนตั้งแต่มื้อแรกในที่นี้หมายความว่าในมื้อแรกอ่ะอย่างเช่นเราแบ่งโปรตีนเนี่ยสมมติเราหนัก 60 ในวันนั้นอ่ะเราควรที่จะกินโปรตีนสัก 60 กรัมอย่างนี้ใช่ไหมขนาดของโปรตีนให้มากไปเลย แต่ไม่ได้แบบว่าเอาทั้ง 60 กรัมมากินในมื้อเช้ามื้อเดียวไม่ใช่นะ ก็สมมติเราแบ่งเป็น 3 มื้อ มื้อแรกให้กินโปรตีนครึ่งหนึ่งเลยก็คือ 30 กรัม ครึ่งหนึ่งของโปรตีนที่ร่างกายควรจะได้รับในแต่ละวันมาจัดในมื้อเช้าไปเลย แล้วมื้อที่ 2 ก็ 25% มื้อที่ 3 ก็ 25% หรือมื้อที่ 2 อาจจะ 30% มื้อที่ 3 20% อะไรอย่างเงี้ยมื้อที่ 3 ก็โปรตีนลดลงลดลงอะไรอย่างงี้นะคือมื้อแรกของวันเนี่ยควรจะจัดโปรตีนให้เยอะกว่ามื้ออื่นๆ เพราะว่าโปรตีนเนี่ยมันเป็นตัวที่จะทำให้ร่างกายใช้พลังงานในการเผาผลาญเยอะมากกว่าคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ fat ด้วยจ้ะหลายคนอาจจะเข้าใจว่า fat หรือไขมันเนี่ยมันให้พลังงานกับร่างกายเยอะมันต้องใช้พลังงานในการเผาผลาญมากแน่ๆเลย ไม่ใช่นะโปรตีนใช้พลังงานในการเผาผลาญมากกว่า fat แต่ fat มันอยู่ได้นานนะคะ เพราะฉะนั้นตอนเช้านะเราได้กำไรจากการที่เรา fast มาแล้วเราไปออกกำลังกายก็เพิ่มระดับเมตาบอลิซึมขึ้นไประดับหนึ่งแล้วใช่ไหมแล้วพอเรามากินมื้อแรกเราก็กินโปรตีนให้มันเยอะขึ้น พอกินโปรตีนเยอะคาร์โบไฮเดรตมันก็จะลดลงโดยปริยาย เดี๋ยวให้อีกข้อหนึ่งข้อนี้เนี่ยยังเชียร์ให้พวกเราทำอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็คือตอนเช้าลักษณะนิสัยอีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้เราผอมเร็วก็คือการไปเจอแสงแดด การเจอแสงแดดตอนเช้ากับเจอแสงแดดตอนเย็นก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการเจอแดดตอนเช้าเนี่ยมันจะเป็นตัวที่แบบปรับสมดุลฮอร์โมนของเรานะแล้วก็ทำให้ค่า BMI ของเราลดลงเอาง่ายๆก็คือผอมลงนั่นแหละ ก็จะ lean fat ก็จะลดลงทำให้เรา active มากขึ้น แล้วที่สำคัญเนี่ยแสงแดดตอนเช้าอ่ะมันจะทำให้เราปรับสมดุลภาวะคอร์ติซอลฮอร์โมนนะคะซึ่งมันเป็นฮอร์โมนที่ถ้ามันมีเยอะเกินไปมันก็จะทำให้ร่างกายเราเครียด แล้วมีผลทำให้ตอนกลางคืนเรานอนไม่หลับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราอ่ะตื่นมารับแดดตอนเช้าสัก 15-30 นาทีนะเดินก็ได้จ็อกกิ้งก็ได้นะมันก็จะทำให้ burn 2 เท่าด้วยเราได้รับวิตามินดีด้วยวิตามินดีเนี่ยมันเป็นวิตามินที่มีผลมากที่สุดต่อเรื่องของการลดน้ำหนักมากที่สุดนะคะเพราะว่ามันเป็นตัวที่ลดภาวะดื้ออินซูลินฮอร์โมนเพราะฉะนั้นเราควรที่จะไปเจอแดดตอนเช้าด้วยหลายๆเรื่องด้วยหลายๆเหตุผลวันนี้ให้ 5 ข้อก่อนนะโอเคนะคะพวกเรา แล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันนะจันทร์อังคารศุกร์เหมือนเดิมแล้วเจอกันบ๊ายบาย บาย